มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลูกไม่ทนไปแจ้งเรื่องพ่อเสียชีวิตที่อำเภอ แต่เจอเจ้าหน้าที่หัวเราะเยาะใส่เฉย จากผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งทำการโพสต์คลิปบอกเล่าเรื่องราว ตัวเขาเองได้พาน้องไปดำเนินเรื่อง แจ้งว่าพ่อเสียชีวิตที่อำเภอบางปลาม้า เจ้าหน้าที่คือเขาเก่งมาก ถามเกี่ยวกับคนเสียชีวิต ก็อยากจะรู้ว่าการเสียชีวิต มันเป็นเรื่องตลกสำหรับคุณ ทางอำเภออบรมบุคลากรอย่างไร อยากรู้ตอนที่คุณพ่อของคุณเสียแล้วมีคนมาหัวเราะใส่ จะมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ไม่เห็นใจก็ควรจะรู้กาลเทศะนะคะ ล่าสุดนายกองโทเชษฐา ขาวประเสริฐ นายอำเภอบางปลาม้า กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าได้มอบหมายให้นายพานุปลัดฝ่ายทะเบียนและบัตร ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและทราบว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชั่วคราวที่ไปช่วยงานทะเบียน ได้ให้บริการผู้ที่มารับบริการรายหนึ่ง ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ให้บริการอยู่นั้น เจ้าหน้าที่ได้พูดคุยซักถาม สาเหตุการเสียชีวิตพร้อมทั้งหัวเราะ และเจ้าหน้าที่ยังได้ซักถามอายุของผู้เสียชีวิตว่าอายุเท่าไหร่ ถามถึงเลขฝาโลงว่าเลขอะไร ทำให้ผู้ที่มารับบริการเกิดไม่พอใจเนื่องจากดูว่าเป็นการไม่ให้เกียรติผู้เสียชีวิต จากนั้นได้เรียกเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวมาสอบถาม ซึ่งเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวยอมรับว่าได้กระทำผิดจริง ซึ่งเดิมเป็นเจ้าหน้าที่ปกครองชั่วคราวไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ห้องทะเบียน ซึ่งวันที่เกิดเหตุได้มีประชาชนมารับบริการที่อำเภอจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ และได้ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมาช่วยให้บริการห้องทะเบียน เบื้องต้นได้โทรศัพท์ประสานไปยังผู้เสียหายแล้ว และได้รับแจ้งจากผู้เสียหายว่ายังไม่สะดวกเนื่องจากยังติดภารกิจ และจะประสานกลับภายหลัง ทั้งนี้ได้ว่ากล่าวตักเตือนเจ้าหน้าที่คนดังกล่าว พร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวขอโทษผู้เสียหายผ่านสื่อด้วย และจะประสานผู้เสียหายเพื่อจะพาเจ้าหน้าที่คนดังกล่าว ไปขอโทษผู้เสียหายด้วยตัวเอง ทั้งนี้ได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติอย่างระมัดระวัง และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ลูกไม่ทนไปแจ้งพ่อเสียชีวิตที่อำเภอ เจอเจ้าหน้าที่หัวเราะเยาะใส่เฉย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ